ฮัลโหล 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 สวัสดีจ้า นักเรียนทุกคนเนาะ เมื่อคราวที่แล้วเนาะครูเบลได้สอนสูตรไซน์กับสูตรคอสจำได้เปล่า เอาท่องสูตรไซน์พร้อมกันไซน์คอสคอสไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิมอ่ะสูตรอีกรอบนึงไซน์คอสคอสไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิมไซน์คอสคอสไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิม <coughs> โอเค ต่อมาสูตรคอสคอสคอสไซไซน์เครื่องหมายตรงข้ามคอสคอสไซไซน์เครื่องหมายตรงข้ามคอสคอสไซไซน์เครื่องหมายตรงข้ามเอาละ <coughs> เนาะวันนี้จะมาสอนอีกหนึ่งสูตร สูตรเดียวพอเนาะนั่นก็คือสูตร tan เนาะนั่นก็คือสูตร tan เนาะ tan อ้าว tan A บวก B จะเท่ากับ tan A บวก tan B หารด้วย 1 ลบ tan A tan B เออ สังเกตดูดีๆ สังเกตดูดีๆ ถ้าเนาะถ้าโจทย์มันเป็นบวก เท่ากับก็ต้องเป็นบวกด้วยนะ และข้างบนกับข้างล่างเครื่องหมายต้องตรงข้ามกัน ถ้าข้างบนเป็นบวกข้างล่างต้องเป็นลบ ถ้าข้างบนเป็นลบข้างล่างต้องเป็นบวก ดังนั้นเขียนถ้าเขียนแบบลบบ้าง tan A ลบ B จะเท่ากับ tan A โจทย์เป็นไง โจทย์เป็นลบ สูตรก็ต้องเป็นลบ tan B หาร1เห็นไหมตรงข้ามกันก็เป็นบวก tan A tan B นั่นเองเนาะนะมีอยู่ 3 สูตรนะ สูตรไซน์สูตรคอสแล้วก็สูตร tan จำให้ขึ้นใจ เพราะว่าได้ใช้แน่นอนอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่าง เดี๋ยวมาดูตัวอย่างตัวอย่าง จงหาค่าของ <coughs> 7อ่ะลืมเขียนโจทย์ผิด <laughs> tan เนาะ7พายส่วน 12เออ7พายส่วน 12เอาละจำได้เปล่าคราวที่แล้วอะอันนี้ยังไม่ต้องจดนะคราวที่แล้วที่ครูเบลให้ไปลบพายส่วน 12จำได้ปะบางคนอ่ะก็ทำโดยการแปลงพายเป็นเนี่ยแปลงพายตัวนี้เป็น 180และหารด้วย 12 ตัดกันมันจะเป็น 12 1 12 12 5 6 12 เดี๋ยว 12 1 12 เหลือ 6 12 5 มันจะเหลือลบ 15 องศาถูกไหมพอลบ 15บางคนลบ 15 องศาบางคนก็จะเป็น 30ลบ40 5ถูกไหมมันจะได้เหลือลบ 15 แต่บางคนเอา 45ลบ 30 อย่างเงี้ยได้ไหมไม่ได้ เพราะว่า 45ลบ 30คำตอบเป็น 15 แต่เราต้องการเป็นลบ 15 ก็แล้วแต่บางคนนะ บางคนจะเอาเป็น 30ลบ 45 ก็ได้ หรือบางคนเอาเป็น 45ลบ 60 ก็ได้คำตอบเหมือนกัน หรือบางคนเป็นยังไงอีกเอาแค่นี้พอ <coughs> แค่นี้ก็ได้เหมือนกันเนาะก็ได้คำตอบเหมือนกัน แล้วแต่บางคนก็แยกเป็น พายส่วน3ลบพายส่วน4นี่เห็นปะแน่นอนพายส่วน3มุมเท่าไหร่ อ๋อไม่ใช่ขอโทษครูเขียนผิด <laughs> ต้องเป็นพายส่วน4ลบพายส่วน3เพราะว่าถ้าเราคูณทะแยงกันลองคูณสิ ได้เป็น3พายถูกไหมอันนี้ได้เป็น4พายปะ3พายลบ4พายก็เหลือลบพายส่วน4 3 12นี่ไงแบบบางคนเป็นแบบนี้แต่แน่นอนพายส่วน4มุมอะไรพายส่วน4มุม45ลบพายส่วน3มุม60เห็นไหมยังไงคำตอบมันก็เหมือนกันเลย <coughs> แล้วแต่วิธีไหนก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนคำตอบมันต้องเหมือนกันทั้งหมดแน่นอนไม่ต้องห่วงซึ่งถ้าใครทำแล้วครูก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ซึ่งครูก็เข้าไปดูนะมีคนทำประมาณสัก10กว่าคนละ ก็โอเคก็ทำถูกอยู่ก็ชื่นใจแต่ถ้าคนทำไม่ถูกก็เดี๋ยวทักแชทมาหาครูไม่งั้นก็รอเปิดเทอมเดี๋ยวสอนให้อีกครั้งหนึ่งไม่ต้องกลัวการเรียนช่วงนี้เป็นช่วงแค่ทดลองเฉยๆเรายังไม่ได้เอาจริงเนาะอ่ะทีนี้เรามาทำของเรา <coughs> tan 7พายส่วน12วิธีทำ tan 7พายส่วน12มันจะยากตรงนี้แหละมันจะยากตรงเราต้องแยกอี7พายส่วน12เนี้ยให้เป็นมุม2มุมให้ได้แน่นอน เอาเป็นอะไรดี12เกิดจาก4คูณ3 4กับ3ทำยังไงให้ได้7ดีเอามาทำอะไรกัน4กับ3เอามาบวกถูกไหมมันก็เลยกลายเป็นพายส่วน3บวกพายส่วน4นี่ ลองดู4คูณพายได้4พาย4คูณ3ได้3พาย2ตัวนี้เอามาบวกกันได้เท่าไหร่7พายตรงเป๊ะ4 3 12นี่ไงทำอย่างนี้ก็ได้หรือบางคนไม่มั่นใจก็เป็น7พายตัวนี้แปลงเป็น180แล้วหารด้วย12แบบนี้ก็ได้ <coughs> เท่าไหร่อ่ะ ตัดได้ไหม12 1 12 12 5 60 15คูณ7เป็น105 105ก็แบ่งเป็นเท่าไหร่45บวก60แน่นอนถูกไหมพยายามแบ่ง2มุมเนี้ยให้มันเป็นมุมที่อยู่ในนิ้วมือเราเพราะว่าถ้าเราเอาเท่าไหร่ถ้าเราเอา30บวก เท่าไหร่อ่ะ บวก75มุม75มีในนิ้วมือไหมไม่มีหรือใครเอามุม90บวก15มีในนิ้วมือไหมไม่มีไหมดังนั้นมุม2มุมที่เอามาบวกกันแล้วได้105ก็คือ45กับ60นั่นเองพยายามเลือกมุมที่มันอยู่ในนิ้วมือเราเนาะนิ้วอุ๊ยแม่มึงลบผิดลบเกิน <laughs> พยายามใช้วิธีไหนก็ได้จะใช้วิธีแบบเปลี่ยนพายเป็น180แล้วตัดกันก็ได้แล้วแต่ความถนัดของใครเลยเนาะอันนี้มันไม่มีผิดไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะว่ายังไงอะคำตอบมันก็เหมือนกันอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแต่ครูเชื่อว่าทุกคนจะถนัดตัดแน่นอนเพราะว่ามันจะชัวร์ป้าบเนาะแต่อย่างครูถนัดเปลี่ยนเป็นไอเนี่ยถนัดเปลี่ยนเป็น เนี่ยเปลี่ยนตัวเนี้ยให้เป็น2ตัวนี้มากกว่าเพราะว่าครูชำนาญละแต่ถ้าคนที่เป็นเริ่มต้นก็ใช้วิธีเปลี่ยนพายเป็น180แล้วก็ตัดเอาก็ได้ยังไงคำตอบมันก็เท่ากัน ทีนี้เราทำต่อ แน่นอนเราได้2มุมละเป็นเครื่องหมายบวกด้วยถูกไหม เป็นเครื่องหมายบวกด้วยสูตรนี้เลย tan a บวก b เท่ากับ tan a บวก tan b หารด้วย1ลบ tan a tan b เราก็มาทำของเรา tan a บวก b เท่ากับ tan a อันนี้คือ a อันนี้คือ b ถูกไหม tan a ถูกไหมบวก tan b หารด้วย1ลบ tan a tan b เสร็จปุ๊บ เราก็มาหักนิ้วมือหาค่า tan tan เราจะใช้นิ้วทางด้านซ้ายหารด้วยนิ้วทางด้านขวาเนาะ <coughs> tan พายส่วน3พายส่วน3มุม60พายส่วน6มุม30พายส่วน4มุม45พายส่วน3มุม60มุม60หักนิ้วลาย60หักนิ้วนาง60หักนิ้วนางพอหักนิ้วนางปุ๊บทางด้านซ้ายมีกี่นิ้ว ซ้ายมี3นิ้วก็เลยเป็นรูท3หารด้วยทางขวามีกี่นิ้วทางขวามี1นิ้วก็เลยหารด้วย1สังเกตดีๆ tan คือการเอานิ้วทางด้านซ้ายหารด้วยนิ้วทางด้านขวาเอาละต่อมาบวก tan พายส่วน4พายส่วน4มุม45 45ทางซ้ายมีกี่นิ้วมี2นิ้วก็เป็นรูท2ทางขวามีกี่นิ้วมี2นิ้วก็เป็นรูท2ส่วนเห็นไหม1ลบ tan a เราหามาแล้วก็เหมือนเดิมรูท3ส่วน1 tan พายส่วน4ก็หามาแล้ว รูท2ส่วนรูท2 <coughs> อ้าวพอถึงตอนนี้เราก็ดูซิมีอะไรที่มันตัดกันได้ไหมเอ่ยมีไหม เราคิดทีละตัวเราคิดทีละตัว เราคิดทีละตัว รูท3หารรูท1ก็คือเหลือรูท3ลบ เลขเหมือนกันตัดกันได้เลข1ก็เลยเป็นบวก1เนาะบวก1ส่วน1ลบอันนี้ตัดกันได้1ถูกไหม ลบด้วยอะไร รูท3ก็เสร็จแค่นี้ตอบแค่นี้ก็ได้แต่ถ้าใครอยากแต่ถ้าเป็นเจอข้อสอบแล้ว <coughs> แล้วมันไม่มีแบบนี้เราก็ต้องไป ทำให้มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งสังยุคของมัน เดี๋ยวครูจะสอนเอาไว้คราวหน้าแล้วกันเรื่องสังยุคของมัน คราวนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันเนาะ ยังไงเดี๋ยวครูจะทิ้งแบบฝึกหัดไว้ให้สัก 4-5 ข้อเนาะ ก็คือแบบฝึกหัดเรื่อง tan สัก2ข้อ แล้วก็รวมๆสัก3ข้ออ่ะทีนี้เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยอันนี้ขอเท้าความเมื่อคราวที่แล้วเนาะ อันนี้จบละ สมมติครูเบลมีไซน์30บวก45อย่างเงี้ย เราก็ท่องได้เลยปะสูตรไซน์ใช่ไหมก็เป็นไซน์ cos cos ไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิมก็คือ30 45 30 45แล้วเราก็หาค่าได้เลยถูกไหมแต่ทีนี้ในทำนองเดียวกันถ้าโจทย์ให้เป็น ทีนี้ถ้าโจทย์ให้มาอย่างนี้ล่ะ เอ้าเราต้องไปแยกตัวนี้เป็น10บวก5อีกไหมไม่ต้องเนาะเราถ้าโจทย์เจอโจทย์ลักษณะนี้ให้หนูท่องสูตรเลยไม่ว่าสูตรไซน์สูตรคอสหรือสูตร tan อ่ะท่องสูตรไซน์พร้อมกัน ท่องสูตรไซน์นะ ไซน์ cos cos ไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิมเห็นปะดังนี้จะเห็นว่าสูตรที่เราท่องเนี่ยมันตรงกับโจทย์พอดีแสดงว่าพอมันตรงกับโจทย์พอดีไซน์ cos cos ไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิมนี่คือสูตรของอะไรเราท่องสูตรอะไรเราท่องสูตรไซน์ ไซน์มีกี่มุม2มุมนี่ไง15เครื่องหมายเหมือนเดิมคือเครื่องหมายบวก30ก็เป็นไซน์45ไซน์45มีค่าเท่าไหร่อ่ะไซน์ด้านหักนิ้ว45นิ้ว45หักนิ้วกลางไซน์ด้านซ้ายด้านซ้ายมีกี่นิ้วมี2นิ้วก็เลยเป็นรูท2ส่วน2นี่คือสูตรไซน์ถ้าเป็นสูตรคอส อะไรดีสูตรคอส เดี๋ยวอ่ะ ไม่รู้คิดเลขไม่ออก อะไรดีอ่ะสูตรคอสท่องสูตรคอสสิสูตรคอสว่าไง คอสคอสไซน์ไซน์เครื่องหมายตรงข้ามเห็นไหมตรงกับสูตรคอสปุ๊บเราก็เลยได้เป็นคอส อ่ะขอเปลี่ยนโจทย์หน่อย <laughs> อ่ะแล้วเราก็ท่องสูตรคอสท่องสิ คอสคอสไซน์ไซน์เครื่องหมายตรงข้ามเป็นสูตรของคอสมีมุมได้มุม30กับ30ก็เลยเป็น30บวก30เพราะว่าสูตรคอสมันเครื่องหมายตรงข้ามก็เลยกลายเป็นคอส60คอส60หักนิ้ว60นิ้วนางคอสทางด้านขวาด้านขวาไม่กี่นิ้วมี1นิ้วก็เลยเป็นรูท1ส่วน2นั่นเองเห็นไหมไม่ว่าจะเห็นว่าไม่ว่าโจทย์จะให้เป็นไซน์มุม A มุม B มาแล้วหรือโจทย์ให้เป็นท่องแบบสูตรแบบนี้ยังไงเราก็หาค่าได้แน่นอนโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ครูเอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะแล้วลองทำแบบฝึกหัดเด้อติดขัดอะไรก็ส่งแชทมาหาครูนะจ๊ะโอเคเอาไว้แค่นี้แหละบ๊ายบาย